เมียคนอื่นมันชื่นหัวใจอยากจะกลับไปฝันมามียาสักแล สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนแล้วผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง New Song d ฮี i ครับทุกคนวันนี้ครับผมนะเป็นวันที่เรื่องเลิศงามยามดีนะครับเราจะขายปั๊รลอเล่นนะครับเราจะจะมาทําสี่ล้อหน้านะครับก็คือเดี๋ยวเราจะมาถอดนะครับถอดให้หมดเลยนี่ครับไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันต้องถอดอะไรบ้างนะทุกคนนะผมก็ไม่เคยถอดล้อหลังหรือว่าล้อหน้า X Max เท่าไหร่นะทุกคนนะพี่จะกันเลยพี่เป็นล้อหน้าเลยจะกันเลยนี่ทุกคนเตรดืมบ ย่าทำทุกคนโอุ้ยอุ้ยอ้ยเอาพี่อะพี่ต้องยกตบ้งพวกย้อยลองหน้าไวปอะไรอะไม่เอาใส่แล้วพี่ก็ตั้งไปเลยเอาเอาอย่างแต่บอสอยู่บอสว่าไว้แล้วต้องนะต้องบอสอ้าวพี่ไปรอยพี่ต้องซื้อชงหน้าให้ผมใหม่แล้วนะต้องอยู่บอสถูกไหมเอาไม่ดูสองข้างอ่ะองหน้าสองข้างนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาลื้อเลยครับเดี๋ยวเราไปตั้งคามแหลกให้ดูนะครับผมนะโอเคไป I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Duh, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. Of I me. just wanna be the best at what I know. Better than the rest. Just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest. I'ma make it known. They call me obsessive. Oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Come. โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ถอดล้อหลังใกล้จะเสร็จแล้วนะแต่เราก็ไม่เคยถอดไงมันก็เลยเป็นแบบทุกคนเห็นได้เดี๋ยวให้ดูนี่ตอนนี้ก็เราถอดท่อถอดอะไรหมดแล้วใช่ไหมทุกคนแล้วก็ถอดน้อสองตัวใช่ไหมแล้วอันนี้มันถอดยังไงทุกคนเราก็ถอดไม่ได้ทุกคนเงยงอาการที่ว่ามันถอดล้อหลังแล้วมันต้องถอดตามถอดเลยไม่ไม่รู้กันนะเดี๋ยวเราลองศึกษาปรึกษาก่อนทุกคนนะเดี๋ยวขออนุญาตปรึกษาพี่กูก่อนกูเลยเหรอกูเกินเดี๋ยวมัเจอกันทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถอดล,ล้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะฤฤล้อหน้าก็ถอดแล้วล้อหน้าถอดง่ายมากล้อหลังนี้ถอดอยากนะทุกคนนะแต่จริงแล้วก็ไม่ยากหรอกเราอถอดก็ไม่เป็นแหละมันเราโง่โอเคคร้บก็นะยท่นเราก็ต้องส่งล้อไปทำน้แล้วก็คืนเนี่ยให้ดูล้ออันนี้คือล้อที่เราถอดมานะครับทุกคนก็จะเป็นส0องล้องี้เดี๋ยวเราก็อาจารย์ออกก่อนนะทุกคนอาจารย์ออกก่อนแล้วเราก็ส่งไปให้เขาทั้งยางนี่เลยนะครับทุกคนนะแล้วก็ที่ผมจะทําก็คือส่งไปทําสีก็คือทัลอกสีใช่ไหมแล้วก็ตัดก ครับตัดก้านใช่ไหมมันจะมีก้านเล็กนี่ไหมตัดก้านนะกล่งเออไอ้หลงกล่งเขาทำกันนะครับก็ค่าทำสีรวมตัดก้านด้วยก็ประมาณ5,500มั้งเข้งพาใจผิดนะเดี๋ยวถ้ามันแพงกว่าน,นี้เดี๋ยวผมค่อยมาพูดตอนที่ว่าทำเสร็จแล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้กันเดี๋ยวรอล้อมาแล้วเรามาใส่ดูว่ามันจะเป็นยังไงทุกคนนะก็คืออันนี้เองไหมผมล้อหายแล้วเออเ <Yeah. S 1> ขาบอกประมาณไม่น่าจะเกิน8วันแปดวันน่าจะเสร็จนะเพราะว่าเขาต้องส่งไปลงกล่งที่นี่อ่ะโอเคประมาณนี้กันเจอกันอีก8วันครับผมนะไป Yeah, I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Duh, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. We ain't seen the rest. Of I me. just wanna be the best at what I know. Better than the rest. Just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest. I'ma make it known. They call me obsessive. Oh, I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though. Joey ain't gonna lie. Life's tough. Try to get by. Life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed. And I've got nothing left. And I'm not quite there yet. But those words they'll regret. Cause I've got something left. And I'm not giving in. I will not let them win. I won't stop till the end. No! we beat history and people won't admit to me ah. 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 โอเคครับทุกคนนะตอนนี้เอ็งแม็กล้วก็ประกอบเสรียบร้แล้ะคือไม่ได้ถ่ายให้ดูอันนี้ต้องบอกก่อนว่าก็คือตอนนั้นอ่ะที่ว่าผมมาเปลี่ยนสีล้อก็เพราะว่าอยากได้เป็นสีเงินใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยผมได้เป็นสีอ่าสีน้ำเงินเหลือบม่วงแทนนะก็เลยแบบว่าอาจจะไม่ได้ตรงสเปคที่เราต้องการนิดนึงก็เพราะว่าตอนนั้นคือผมรีบรีบแบบว่าคือผมจะใช้ไปทิปอาอะไรนะล่าสุดกําแพงเพชรเนร็จแล้วมันไม่เสร็จแล้วก็คือล้อที่ว่าผมส่งไปตัดก้านอ่ะวันที่เขาบอกว่าแปดวันใช่ไหมแปดวันอ่ะลงกึ่งเขายังไม่ ก็ออกน้ำเงินเหมือนกันแหละแต่มันจะออกแบบว่าไม่สว่างนะครับไม่ตรงตามที่เราต้องการนิดนึงมันก็อาจจะแบบไม่แมทกันหรือว่ามันจะยังไงก็ไม่รู้ก็แล้วแต่คนดูลองลองมองอ่ะนะแต่สำหรับผมก็ถามว่าได้ไหมมันก็มันก็ได้อยู่แต่มันมันก็ใกล้เคียงกับที่ว่าผมต้องการอยู่แต่มันก็มันขัดใจนิดนึงประมาณนั้นแล้วกันนะก็จะมีถ้าใส่สีทองอ่ะรัปจะสว่างไงแต่ว่าผมไม่อยากใส่สีทองครับผมเพราะว่าอยากแต่งแบบแปลกบ้างนะครับผมนะก็อันนี้เราก็ในเมกลรวก็ใส่คาร์บอนมาแล้วทุกคนดูคลิปยังนี่คาร์บอนน ที่ว่าเคยทำคาร์บอนก็แนะนำหน่อยครับผมมัน,ม,น,ม,นมันปิดไม่สนิดไว้เคยถ้าเราไม่แบบกระแทกเข้าแบบว่าแรงๆอ่ะคือโอ้แย่มากก็ผมนะ ก็คืออยากอยากได้ที่ว่ามันปิดแบบสนิทก็ถ้าใครมีร้านดีๆหรือว่าอะไรก็แนะนำร้นนี้ผมก็แทกแรงจนแบบแตกแล้วทุกคนไม่รู้เห็นหรือเปล่าลองลองเอากล้องส่องดูไม่รู้เห็นนะมันจะมีรอยรอยรอยแตกอยู่ทุกคนนี่ตรงนี้ตรงนี้เลยคือแบบโอ้โหมันเซ็งเลยซื้อมาไม่นานแตกคลิปแล้วโอ้โหแล้วจะมีข้อที่ว่าผมใส่มีนี่ช่วงท้ายผมใส่หมดเลยแต่ครั้งหน้าที่ผมจะไปใส่ไอ้ร้านที่ตลาดทุนทรัพย์นะ <Yeah. S 1> อาจจะแบบว่ามืดๆหน่อยไม่ได้เอาออกไปตากแดดให้เพื่อนดูได้เอาออกตากแดดให้เพื่อนดูฝาก up นี่ครับทุกคนอันนี้ก็คือโดนแสงแดดให้ดูเต็มคันให้ดูเต็มคันให้ดูเต็มคันก็จะเป็นประมาณนี้คือแบบโดนแสงแดดนะร้อนด้วยอะ่ะก็จะออกแบบแบบในแบบ,แบ,บยังไงอ,อะ่ะก็คือแบบทึบๆหน่อยนะก็คือชุดสีมันก็เป็นม่วงสว่างแล้วแม่มกระท้อนี่พอดีก็ดูกลม,มกลืนดีนะครับทุกคนกลมกลืนได้อยู่นะได้ไม่ได้วะได้อยู่มั้ง นะแล้วก็ผมเปลี่ยนยางมาด้วยทุกคนเป็นยางไ้น,นี่ยางอ่าเบนเนอรีอันนี้เป็นยางสำหรับอ่าคนที่ว่าชอบแบนโค้งนะอันนี้ผมก็ได้มาคู่ละ49นะ่พนเครับเป็นข้างหน้าเป็นเบอร์ีผมดูเบอร์ให้นะทุกคนนะเผื่อคนอยากจะแต่งต่างไนงะเป็น100ทับเนะเป็นเบนนอรีนะที่ว่ารู้สึกเขาฮิตกันหรือเปล่านะน่าจะฮิตกันแหละมีเบนนอรี่กับ IRC า้์นงที่เขาฮิตกันในเอ็กแม็กแต่อันนี้เขาบอกว่าถ้าใครชอบแบนโค้งก็แนะนำอันนี้แต่ว่าต้นออกตัวก็จะอื่นหน่อยเพราะว่ายางมันใหญ่นะคน,น,ะนแบบว่าวนหรือหมอ,อไเน้นี่ดยางงหลคใหญ่ อย่างหลังนี้แบบว่าเขาบอกว่าเขาว่ายางอันเนี้ยสามารถหมอบแบบผาตั้งติดพื้นได้เลยนะครับเขาการันตีไห้ผมนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทําได้จริงหรือเปล่าแต่ผมก็ไม่กล้าผมกลัวฟั่มนะครับน้องก็ยางหลังก็เป็นเบอร์150ทับเเหมือนกันับก็คือจะใหญ่ฝ่ายางเดิม1เบอร์นะก็จริงใหญ่แบบเต็มแบบใหญ่อะโอเคอะคือแบบใหญ่อะใหญ่มากครับผมนะก<แ>็ผมลองวิ่งคลิปแหละเดี๋ยวได้ดูเดี๋ยวได้ดูแน่นอนไอ้วิ่งคลิปะนะครับผมแล้วก็ถามว่าดีไหมก็ดีนะก็คือมันยางมันใหญ่มันวิ่งงมาาเเร็ว้้ยบบบแขโค ร้อยแปดร้อยเก้าเงี้ยมันก็เข้าได้ไงทุกคนนะก็โอเคอยู่ประมาณนี้ก็ไม่น่ามีแล้วทุกคนเดี๋ยวผมราคาเดี๋ยวบอกราคาก่อนว่าราคาผมเสียไปทั้งหมดเท่าไหร่ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะราคานะอันนี้คือมัดจำนะครับผมมัดจำไปเลยตอนแรกนะครับก่อนทำสามพันบาทนะแล้วก็จะมีอ่าตอนเสร็จก็คือจ่ายอีกแปดพันเก้านะทั้งหมดนี้ก็คือมียางหลังมีล้อตะก้านนะครับพร้อมทําสีนะครับผมนะก็ประมาณนี้เออมีมีชิ้นดำอีกผมไม่ดูวันนี้โอเคครับแล้วก็จะมีชิ้นดําที่ว่าผมเคยบอกคนดูว่าผมจะไมม่่่แแตงงบบบวาาเป็็นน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 นคคคร์ออททััั้้้ะะะุกกจีีชิด ยวผมค่อยๆส่งไปสับเขาอันนี้คือราคาสับมั้งอันนี้คือนี่ชิ้นดับเป็นดําเงานะคือของเดิมมันก็ดําอยู่แล้ว <Yeah. S 1> แต่อันนี้ <Yeah. S 1> ก็คือมันจะเป็นแบบดาเงาไงทุกคนนี่ห้ดูอันนี้คือชิ้นแรกนะยากนิดหนึ่งนะทุกคน <laughs> ขับขาบไปมาก็ค่อนข้างที่ว่าดีแหละแต่ว่า <Yeah. S 1> ดีเกิน <Yeah. S 1> นี่ประมาณนี้อันนี้คือชิ้นกับข้างสีดําเป็นดาเงานะเขาจะมีชิ้นไหนวะ <Yeah. S 1> ทั้งหมดหมื่นเท่าไรวะหมื่นเท่าไรเนี่ยเพื่อนๆลองไปคูณกันนะ 8ปดไอสา0 0ับาทคูณ8,000เท่าไหร่มึงเหรอผมที่ผมไม่ดูอะเออก็ลองมาคูณกันแล้วกันนะว่าเท่าไหร่นะผมนะนี่นี่นีเ่เป็นดำแบบดำเงาอะเหมือนเหมือนเงาสูงอะแต่นี่คือแบบว่าอ่าเป็นแบบปัดเงานะครับไม่ใช่แบบว่าเคลือบเงาน่าจะเคลือบเงาแล้วก็มาปัดเงาอีกทีมั้ง <What? S 1> เออถ้าผม,มพูดผิดพลาดอะไรก็ต้องขอโทษด้วยก็ <c oughs> ผมไปจบมาที่ร้านช่างยิวนะครับก็ประมูลกันหน่อยแล้วกันอ่ะ ร้านช่างดิวมหาชัยนะครับ <S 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 ผมทายคลิปร้ายเขาไว้อยู่แต่เพราะว่าผมเอามีมไปไว้ไหนก็ไม่รู้ถ้าง <Yeah. S 1> ผมเจอผมจะลงให้ดูแล้วกันนะครับนี่คลิปผมแบบมีแบบยันปีหน้าทุกคนนะแต่ว่าไม่ได้ลงนะทุกคนคลิปเยอะเกินนี่อะไรอย่างงี้นี่ แต่เอกแม็กตัวใหม่อะรู้สึกเอกแม็กตัวใหม่มันไอสีน้าตาลอะ,ม,ะม,มันจะมีมันจะมีแท้สูตรเลยมั้งแต่อันนี้ก็คือเราไปทําเมานะครับไปขัดแล้วก็ให้เขาทีนี้รู้สึกจะสองพันห้ามั้งทีนนี้นะทำสีหรือว่าถ้าผมจำไผิดถ้าผมจำผิดก็ขอ,ขอโทษด,ด้วยนะทุกคนนะ,ะแล้วก็มีชิ้นนี้ชิ้นนี้ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับชิ้นนี้ว่าผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่เขาลดให้ผมอยู่จากสองพันห้าหรือสองพันามมั้งถ้าผมจำผิดก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะเรจะมีชิ้นนี้ด้วยชิ้นน หัดทำยูทูปก,ก็ฝุ่นมันก็เกาะเกาะง่ายนะทุกคนเด้นี่คือแกะมาแม่งฝุ่นเก,กา,าะหมดแล้วทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นหรือเปล่าแต่เงาอะทุกคนว่าเงาไม่เงาดูดิเงาไหมเงาแบบเงา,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 งาตาแตกนะครับผมถ่ายคลิปล้างเขาไว้อยู่เด้อถ้าผมหาเจออะเดี๋ยวผมจะเอ่อถ่ายให้ดูนะเดี๋ยวผมลองไปเปรียบเทียบกันไปนี่โอเคทุกคนมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนะเออแล้วมันอดูตรงนี้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ไหมทุกคนคือเป็นเงาเงาอะได้มั้งไม่ได้ก็ต้องได้แหละเพราะว่าซื้อแล้วเนอะเออต้องได้แหละทุกคนนะโอเคประมาณนี้แล้วกคคคนนนนะกกก็็ใใใใใหหห้้้้้ดดดูเเเเเฉยยยยๆีีีีี๋๋วววววววผผมมมมมส่่่ตอออออแแบบบรริิชััล ก็มีเขาเขาแถมอันนี้มาด้วยเออชอเนี่ยไม่เป็นไรโอเคประมาณนี้ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกดติดตามแล้วก็ปุ่มกดดิ่งด้วยนะเอ็กแม็กของก็จะไม่แต่งเยอะครับแต่งแบบว่ากีแบบพอใช้งานแบบสวยๆแล้วพอนะก็อาจจะมีปั๊มบนนะครับปั๊มบนนะล็อซซี่แล้วก็ปั๊มล่างเอ่อเป็นปักข้างแล้วก็เออเออเป็นมันไม่ใช่ปักข้างเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ยาวๆเออซีฟอนเออแล้วก็ข้างปั๊มหลังเป็นปักข้างก็ใส่สายทากเป็นเป็นแล้วเป็นไอ้เอิร์นนั่นแหละแค่นั้นแล้วก็วาปดเป็็็็นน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 นขขออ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 งงงงคคคระะไไไีีี่่่่่่พพมมมมมตต้้้้้แแแแแแบบบบบบบวววาาาาใหััักกกกยุชชิลๆเเปสื เงินไม่มีแล้วน้องๆหมดแล้วทุกคนห <ว â! S 1> ยุดงานสนามก็ไม่เปิดงานเงินก็ไม่มีเลยทุกคนนะโอเคประมาณนี้ฝากเพื่อนกดไ like, ลค์กดแชร์กดซับสไคร์ด้วยไว้จเจอกันใหม่กิมมาร์สกควรีนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับน้องๆ